แน่นอนนี่คือรีวิวหนังสือ เท่าไหร่ถึงจะพอ ความสุขในโลกที่ไม่มีวันพอเพียง ความยาวไม่เกิน 2,900 ตัวอักษร รีวิวหนังสือ เท่าไหร่ถึงจะพอความสุขในโลกที่ไม่มีวันพอเพียง หนังสือเล่มนี้ตั้งคำถามง่ายๆที่หลายคนไม่กล้าถาม เราควรมีเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าพอ และตอบด้วยการผสมผสานมุมมองจาก 3 สาขาใหญ่ เศรษฐศาสตร์ จิตวิทยาและศาสนาเพื่อนำทางไปสู่ ความพอเพียงในแบบของแต่ละคน ภาคแรกว่าด้วยเรื่องการเงินผู้เขียนชี้ให้เห็นว่าความมั่นคงไม่ได้แปลว่า ต้องร่ำรวย แต่คือการใช้จ่าย และวางแผนอย่างสมดุลสามารถรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ โดยไม่เสียศักดิ์ศรีชีวิตภาคต่อมานำผู้อ่านเข้าสู่โลกของสมองและจิตใจ อธิบายว่าทำไมรายได้ที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นเสมอไปและเสนอวิธีฝึกสติเพื่อสร้างสุขภาพทางการเงินที่ยั่งยืน ภาค 3 พาเรากลับไปตั้งคำถามผ่านหลักคำสอนของศาสนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์หรืออิสลามต่างล้วนเน้น ความพอดีมากกว่าการสะสมหนังสือไม่ได้พยายามเทศนา แต่ชี้ให้เห็นว่าสัจธรรมเรื่องความพออยู่ในทุกศาสนา ในช่วงท้ายหนังสือไม่ได้หยุดแค่การคิดคนเดียว แต่เสนอว่าถ้าทุกคนพอสังคมก็จะเปลี่ยน โลกจะไม่ขับเคลื่อนด้วยยอดขายแต่ด้วยความสุข โมเดลนี้ไม่เพ้อฝันแต่จับต้องได้ผ่านตัวอย่างการวางแผนชีวิตตามสถานะของแต่ละคน ทั้งโสดมีคู่มีลูก ไปจนถึงการใช้ชีวิตหลังจากพอแล้ว จุดเด่นของหนังสือคือภาษาที่เรียบง่ายเข้าใจง่ายแต่อัดแน่นด้วยข้อมูลงานวิจัย และแนวคิดลึก ซึ่งเหมาะกับผู้อ่านที่กำลังเหนื่อยล้ากับการวิ่งไล่ตามเป้าหมาย โดยไม่รู้ว่าจุดหมายอยู่ตรงไหน หนังสือไม่ได้บอกว่าคุณควรมีเงินเท่าไหร่แต่ช่วยให้คุณกล้าถามตัวเองว่า ชีวิตแบบไหนที่เรียกว่าเพียงพอแล้วสำหรับฉัน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนวัยทำงานที่กำลังตั้งคำถามกับความหมายของความสำเร็จและทุกคนที่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยไม่ต้องรอให้รวยก่อน หากคุณอยากให้ปรับรูปแบบให้เหมาะกับการโพสต์ใน Facebook ร้านหนังสือออนไลน์หรือแนะนำเพื่อนแจ้งได้นะครับ